สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับ ขณะนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและหญิงเกษตร ได้เดินทางมายังอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี เพื่อมาติดตามการใช้คู่หู มหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานที่เรียกกันว่าเป็นทั้งคู่หู คู่ใจและคู่ชีวิตของเกษตรกรไทย วันนี้เรามากันที่นี่เกษตรกรใช้คู่หูแล้วติดอกติดใจอย่างไรนั้น วันนี้มารู้จักกับทั้งสองท่านนะครับ ซึ่งเป็นผู้แนะนำท่านแรกผู้แนะนำชื่ออะไรครับผม
ค่ะ ชื่อนุชนานวลฝ้ายค่ะ ก็เป็นผู้แนะนำให้อาจารย์ใช้คู่หูนะคะ
ครับ นี่คือเจ้าของสวน
เจ้าของสวนค่ะ
ท่านชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อศักดิ์ณรงค์ครับ
ครับผม
ครับศักดิ์ณรงค์หัสคุณนะฮะอาศัยอยู่ที่จันทบุรีสุขทุกวันที่จันทบุรีครับดูได้เลยฮะ
แล้วนี่ตำบลอะไรบ้านอะไรครับ
ตำบล บ้านท่าหลวงบนตำบลท่าหลวงอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับ
ครับ
อยากมีความสุขมาอยู่ที่จันทบุรีครับ
โอ้โห
<laughs> ค่ะ
เรียกกันว่าชาวบ้านแถวนี้คนแถวนี้เรียกท่านว่าอาจารย์ศักดิ์ณรงค์
ครับ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไม้ผลโดยเฉพาะเลย ท่านได้ปลูกดูแลมาเนี่ยสวนที่นี่เป็นสวนทุเรียนใช่ไหมครับ
ครับ แต่ก่อนจริงๆเป็นสวน เงาะมะไฟลองกองทั่วไป
อืม
อ๋อ
จนกระทั่งผมว่ามาสับเปลี่ยนมาเป็นทุเรียนประมาณสัก
อืม
10 ปี 12 ปีครับ
12 ปีที่ผ่านมา
12 ปีอ๋อ
ครับใช่ครับ
สายพันธุ์อะไรครับที่ท่าน
หลักๆคือหมอนทอง
หมอนทอง
แล้วก็มีก้านยาวบ้างแล้วก็มีพวงมณีบ้าง
อืม
กี่ไร่ครับที่นี่ครับ
ตรงนี้เกือบ30 ไร่ครับ
30 ไร่นะครับ
ก็คืออายุทุเรียนที่นี่ก็คือ12ปีลงมา
ก็ ค่ะใช่ใช่ค่ะประมาณ18
อ๋อ
ถึง 12ก็มีเกินบ้างไม่มากแล้วก็
8 ถึง 12ค่ะ
น้อยกว่า8ก็มีไม่มาก
ก็คือเมื่อกี้ที่เราเห็นกันก็คือประมาณ3ปีกว่า
ใช่ 3ปีกว่าถึง6 ปีครับเริ่ม
อันนั้นก็คือติดลูกแล้ว ติดลูกเหมือนกันอ๋ออาจารย์ปล่อยมากี่ปีแล้วคะต้นนั้นน่ะ 3ปีกว่า
สามตอน ก็เพิ่งจะออกดอกปีนี้
อ๋อ
แล้วก็ปีที่แล้วมีแต่เราไม่เอาเราก็จะเพิ่งจะมาเอาปีนี้คือให้เขาโตขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม อืม ให้เต็มวัย
ให้เป็นหนุ่มฉกรรจ์เลย
ใช่
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
ใช่
เป็นสาวฉกรรจ์เลย
ให้มันเป็นใ
ว่าอย่างนั้นครับ
อืมค่ะ
ช่ครับ
แล้วก็ผมเนี่ยได้ยินข่าวจาก ที่รายงานเข้าไปและให้มิสเตอร์เกษตรกับหญิงเกษตรมาเนี่ย
อืม อืม มาเร่งด่วน
มาเร่งด่วนเนี่ยเพราะอะไรครับ
ก็พอดีช่วงนี้มันมีปัญหาในเรื่องของทุเรียนรัดใบอ่อนนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ใช้ตัวคู่หูเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็คือมันจะเกิดการหลุดร่วง
อืม
ที่ปัญหาของชาวสวนทุเรียนที่เขากลัวกันในช่วงนี้อะค่ะ
และอาจารย์ก็ค่อนข้างเป็นกูรูต้องบอกว่าเป็นกูรูด้าน
ใช่ใช่ ค่ะ
ทุเรียน
เพราะอาจารย์จะใช้แล้วแบบจับผิดตลอดเลยนะคะ
อืม ใช่
คือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบคิด
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ใช้ไปแล้วปุ๊บ สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้นไม้มันจะตอบโจทย์ให้เราได้
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในช่วงนี้ จริงๆผมก็ไม่ใช่เป็นคนเก่งแต่เป็นคนที่ชอบสังเกตพูดกันตรงๆตอนนี้ยอมรับด้วยความเต็มปากเต็มคำว่าผมไม่เก่งอะแต่อันนี้ช่วยผมได้เยอะ
อืม
นะ
อืม
เนี่ยอันนี้ช่วยผมได้เยอะ กลายไปว่าแต่เพียงแต่ว่าคุณต้องรู้จักเวลาใช้ช่วงในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ ดูกับสภาพดินฟ้าอากาศดูกับต้นไม้ของคุณ
อืม
ควรที่จะเติมให้เขาในช่วงไหน
อาจารย์ครับ ผมทราบมาว่าอาจารย์เนี่ยนอกจากเป็นนักวิจัย เรียกว่าเป็นนักวิจัยด้านหมายว่าวิจัยด้วยตัวเอง
อืม
แล้วก็ค้นหาด้วยตัวเอง ตอนที่เจอเนี่ยครับ เจอครั้งแรกคู่หูเนี่ยผมอยากจะทราบจริงๆ ผมเห็นว่ามันเป็นเหตุที่อาจารย์ก็เหนือความคาดหมาย มันยังไงครับตอนที่อาจารย์
ก็ คือ
เปิดใจก็คือเปิดใจอะทำไมถึงเปิดใจ
เปิดใจยังไงครับ
คือจริงๆเลยนะครั้งแรกที่ผมเริ่มใช้คู่หูตรงเนี้ยไม่ได้เรียกคู่หู
อือฮึ
ครับ
ในนามที่ว่าแต่ก่อนผมทำลำไยอยู่ เผอิญว่าสวนเพื่อนที่ทำอยู่อ่ะ เขาใช้คำว่าไคโตซานจากการที่เราทำประสบการณ์กับลำไยเนี่ยอายุน่าจะประมาณสัก20วัน3อาทิตย์เนี่ยเก็บได้
ครับ
แต่ปรากฏว่าเขาใช้ไคโตซานปุ๊บเนี่ย ประมาณ 8-9 วันเขาเก็บเลย
อืม
ซึ่งเราไปดูแล้วมันก็โตจริงๆ เก็บได้สามารถเก็บได้แล้วก็ถามเขาว่าใช้อะไรเขาบอกว่าใช้ไคโตซานพอผมที่นี้ผมมารู้จักตัวแทนของคนที่ขายไคโตซานปุ๊บผมก็สั่งทันทีเลย
ครับ
แต่ผมเองอ่ะก็เลยซื้อตัวนี้มา
ครับ
จับพลัดจับถูมาแต่กลายเป็นดีด้วย
อืม
ถือว่าเป็นความโชคดีของผมฮะมาจับพอเดินว่าคู่หู มาโดนคู่หู
ครับ
แล้วก็กลายว่าใช้ตรงนั้น ใช้กับลำไยปรากฏว่า มันตอบรับในเรื่องของลำไยได้ดีมากดีเกินคาดจากสวนที่เคยได้ประมาณ20ตันได้ทั้ง40กว่าตัน มันตอบรับโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปหมดค่าแรงในเรื่องของการแต่ง
อืม
ช่อแต่งลูกแต่งอะไร แล้วก็สามารถที่จะเอาไว้ได้
ค่ะ
เยอะแล้วก็แบกน้ำหนักได้โดยที่ไม่เสียหายแล้วก็ผิวสวยลูกใหญ่
ครับ
ก็เลยเราเอามาลองใช้กับทุเรียน
อืม
ปรากฏว่ามาใช้กับทุเรียนก็แรกๆก็คือลองก่อน
ครับ
ลองไปเรื่อยๆเอ๊ะมันดีนี่ ไม่ใช่ดีกับลำไยอย่างเดียวมันดีกับทุเรียนด้วย
ค่ะ
หมายถึงใช้สองทั้งคู่หูนี่
อืม
ใช่ใช่ใช้คู่หูอันนี้แหละ
เลยนะครับ ครับ
ถ้าคนที่ทำสวนด้วยกันเนี่ยจะรู้เลยว่าการเปิดตาดอกต้องใช้อะไรบ้างการฟื้นต้นต้องใช้อะไรบ้างทั้งปุ๋ยทั้งสาหร่ายทั้งอะไรต่างๆตอนนี้ไม่มีครับ
อืมๆ
ครับ
อืม
ใช้คู่หู นะช่วงที่จะเกิดการระบาดของโรคเราก็ใช้ในเชิงป้องกัน และเราใช้คู่หูเนี่ยแมลงค่อนข้างน้อยลง
ครับ
ไม่ใช่ไม่มีนะฮะค่อนข้างน้อยลง
ค่ะ
จากแต่ก่อนเนี่ย ยอดนี่จะกระแซนมาเลยเป็นก้านธูป
อืม
แล้วก็คือเพี้ยจักจั่นอะไรต่ออะไรจะลงเยอะมาก
อืม
หลังจากใช้อันนี้มาเข้า4 ปี
ครับ
ตอนนี้ไม่ค่อยมี
อืม
อืม
น้อยลงต้นไม้ไม่เป็นอะไรเราก็ไม่จำเป็นต้องไปพ่นไม่จำเป็นต้องไปฉีดอะไรมันก็ฉีดแค่2
อืม
อย่าง
ก็เหมือนไม่ป่วยก็ไม่ต้องกินยา
เออ
ใช่
ไม่ใช่กินกันไว้ก่อน
ใช่ครับ
<chuckles>
แล้วอาจารย์งงจริงๆอะไรคือกระแซนครับ
คือภาษาจันทร์เนาะ
ครับ
กระแสนก็คือหมายถึงกระสามัน
กระซ้ากระซ้าก็คือยอดแบบว่ามีใบบ้างไม่มีใบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยมันไม่มีใบ
อ๋อ
เขาเรียกว่า
กระซ้า
กระซา
ใช่ใช่
ถ้ากระแซนนี่ประมาณจะร่วงหมดแล้ว
ใช่ใช่ภาษาทางการเขาเรียกว่าเป็นการทูบนั่นแหละ
อ่า
อ๋อครับ
ฮะเป็นการทูบ
ครับ
นะ
อาจารย์ครับที่นี่พันธุ์นอกจากมีหมอนทอง
ครับ
ก้านยาวพวงมณีอะไรต่างๆ
กันยา
แล้วมันทุกสายพันธุ์เนี่ย มันแตกต่างกันไหมครับหลังจากใช้คู่หูเนี่ย
ก็แตกต่างมากพ่นไปเมื่อ3 วันที่แล้ว ลูก มันมีการที่เปลี่ยนมาโตเร็วมาก ฉะนั้นทุเรียนเนี่ยถ้าลูกดานขนาดข้างหลังเนี่ย
ครับ
ถ้ารัดใบอ่อนเยอะถ้าทิ้งใบขนาดนี้ร่วงครับ
อืม
ยังร่วงแต่ถ้าหากว่าลูกโตขนาดนี้ขนาดนี้ไม่ร่วงแล้วครับ
อืม
อืม
ฉะนั้น
อ๋อ
ถ้าในชั่วโมงเนี้ยขนาดเนี้ยถ้ารัดอ่อนไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ
อันนี้ถ้าบอกถ้าเราพูดถึงเวลาล่ะคะต้นนี้เลยค่ะอาจารย์หมาย
อืม
ถ้า
ถึงว่าตั้งแต่เขาออกดอกมาอันนี้เป็นกี่วันนะคะส่วนใหญ่เขาจะนับหลังจากที่มันเป็นหางแย้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนั้นกี่วันคะจากมาถึงตรงเนี้ย
อันนี้ได้ประมาณสัก30 วัน
ถ้า30 วันนี่หมายถึงว่าถ้าแตกถ้ารัดอ่อนขึ้นมาคือร่วง่
ช วงเนี้
อ่า
ยถ้ารัดอ่อนเนี่ยไม่ทันร่วงแล้วครับ กว่าเขาจะรัดอ่อนกว่าจะใบจะ
ค่ะ
เขียวเพฉลาดเนี่ยใช้เวลาอีกประมาณ3
ค่ะ
อาทิตย์3 อาทิตย์ทุเรียนอันนี้โตเกินที่จะร่วงแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
อืม
หลังจากพ่นอันนี้ไม่เกินอีก2 ครั้งก็เลยร่วงแล้ว
อืม
คือเขาโตเกินที่เขาจะร่วงแล้ว
ค่ะ
เขาจะอยู่ได้
ค่ะ
นะ
อาจารย์ใช้มานานแล้วยังครับคู่หูเนี่ยครับ
4 ปีครับ
4 ปีแล้วนะครับ
ครับ
อย่างกับส่วนนี้ของอาจารย์มันเคยโทรมเคยใช้
อืม
แต่ก่อนคือพูดง่ายๆผมยังไม่ใช้เนี่ย ก่อนที่จะใช้เนี่ยประมาณสักปีเผอิญว่ามันเกิดโรคระบาดหนัก
อืม
เขาเรียกว่าเน่าคอดิน
โอ้
เน่าคอดินคือเป็นท็อปนั่นแหละ
ครับ
ชาวสวนทุเรียนเนี่ยกลัวมากเพราะอะไรกว่าจะเห็นจริงก็คือต้นโทรมเกือบจะตายอ่ะ
อืม
พอเกือบจะตายปุ๊บจะทำไงอ่ะ
ครับ
กว่าจะฟื้นฟูได้ แปลงอีกแปลงหนึ่งผมโค่นเกือบหมดฮะโค่นไปประมาณสัก 30%
ครับ
แต่พอมาใช้อันนี้แล้วมันฟื้น
อืม
อืม
มันก็เลยหยุดแต่ถามว่าในช่วงที่เขาโทรมมากรากเขากินอาหารไม่ได้มันเหมือนมนุษย์เราปากกินไม่ได้ก็ต้องให้น้ำเกลือฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันสามารถที่ว่าพ่นไปแล้วเขาสามารถกินได้เลย
ค่ะ อืม
ไม่ต้องไปปรุงอะไรแล้วเขาสามารถสังเคราะห์
อืม
ในการที่จะกินได้ดูดซึมเข้าไป ในใบในต้นในกิ่งได้เลยก็ทั้งรากโคนด้วยทั้งพ่นใบด้วยหลังจากใช้ตัวนี้ไปประมาณสัก3 อาทิตย์มันฟื้น
อืม
เราก็เลยเริ่มดีใจ
ครับ
ก็ซื้อ
ตัวนี้ซื้ออย่างครับ
ตัดสินใจ ไม่ลังเลแล้วก็คือใช้ตัวนี้อย่างเดียว
ครับไม่ลังเลแล้วยังยกเป็นลังด้วยนะครับ
นะ ยกไม่ลังครับ
ครับ <laughs>
<laughs> ครับ
มีสายรายงานมาว่าอาจารย์พอเราบอกว่ามันปลอดภัย ไม่มีสารเคมีไม่มีอะไร
ครับ
อาจารย์ก็ยังไม่เชื่อ <chuckles> ใช่ไหม
อาจารย์ก็ยังไม่เชื่ออยู่ อาจารย์ใช้วิธีไหนครับในความไม่เชื่อของอาจารย์เพราะอาจารย์เป็น
<chuckles>
นักวิจัยแบบเกษตรกรแบบลูกทุ่งตัวจริง
อา
คือทุกอย่างผมเป็นผู้บริโภคมันมาแล้วมันชิมไม่ได้
อืม
ว่ามันจืดมันเค็มมันเผ็ดมันหวาน
ครับ
ก็พืชเท่านั้นตอบได้ในเมื่อมันดีปุ๊บเนี่ยมันดีจริงไหมก็เผอิญว่ามีเพื่อนในกลุ่มที่ทำในเรื่องของการวิจัยในการตรวจ
ครับ
ก็ลองดูว่ามันมี อย่างที่พูดไหม
อือฮึ
อย่างที่คิดไหม
อืม
ครับ
พอผมรู้มาถึงนี้ปุ๊บอันดับแรกผมพูดกับเจี๊ยบ ให้ผมคุยกับผู้ประธานผู้จัดการก็ได้
ครับ
ว่าสิ่งที่ผมขออันดับแรก คุณภาพอย่าให้ต่ำกว่านี้ดีกว่านี้ได้ แค่นี้เอง
อืมครับ
นะเพราะที่สิ่งที่เราเจอมาปุ๊บเนี่ยผมไม่เอ่ยชื่อ
ครับ
ค่ะ
นะ แรกๆมาดี
อืม
ผมขออนุญาตพูดได้นะ
ได้ครับ
ค่ะ
พอใช้ไปสักพักหนึ่ง เริ่มนิ่ง
อืม
นิ่งนิ่งนิ่ง
อืม
ไม่ดีแล้ว
อืม
อย่างน้ำอันเนี้ย พอไปมันก็เหลือกลายเป็นว่ากากน้ำตาลกับน้ำเปล่าๆสิ่งที่เราใช้มาแล้วเราเจอมาเยอะมันก็ทำให้เรามีประสบการณ์ ในการที่จะทดลองทดสอบเรียนรู้แต่ปรากฏว่าตอนนี้มั่นใจ 100%
ตอนนี้กากน้ำตาลคือทำให้ทุเรียนมีปัญหาเลยใช่ไหมคะ
อืม
มันคือกากน้ำตาลไม่ใช่ทำให้มีปัญหาครับแต่ใส่มากๆไปปุ๊บเนี่ย กากน้ำตาลถ้าหากยังมีการย่อยสลายที่ไม่ดีปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็จะไปปิดรูจมูกหายใจของที่ใบไม้ปิดทางปรุงอาหารปรุงอาหารก็ไม่ได้หายใจก็ไม่ได้สุดท้ายเป็นไงร่างกายก็อ่อนแอ
ครับ อืม
นะ
อืม
คือสิ่งต่างๆ
ก็ค่ะว่า ตามนั้นไหม
หลายคนผมกล้าบอกเลยแม้กระทั่งตัวผมเอง
ค่ะ ค่ะ
ซองนิดเดียวมีประสิทธิภาพมาก
พออาจารย์รู้ว่ามันเล็กอย่างเนี้ย คนอื่นเขาก็รู้สึกว่าแปลกใจสงสัย
ครับ
เทคนิคอาจารย์ใช้อย่างไรครับในการดูแล สวนอะไรต่างๆเนี่ย
ก็ตอนนี้เนาะ
ครับ
กำลังฮิตคือผลกำลังร่วงถ้าอากาศผมบอกได้เลยนะวันนี้ ตอนนี้
ครับ
ฝนกำลังตก
ครับ
อืม
ไปแล้วและแล้งแล้วกำลังจะตกณในตอนนี้2
ตกไปแล้ว
ซองต่อน้ำ 1,000 ลิตรใช้อันนี้ครึ่งขวด
อืม
อืม
ขวด
นะครับใช้ครึ่งขวดแต่ถ้าหากอากาศร้อนใช้ซองครึ่ง
อืม
นะครับ ต่อครึ่งขวด พ่นได้ทั้งใบและลูก สามารถใช้ได้เลย
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในเมื่อคุณพ่นแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องเสียดายมากจนเกินไปพ่นใบพ่นลูกพ่นกิ่งพ่นต้นด้วย
ครับ
เพราะว่าเขาสามารถที่จะดูดซึมได้เพราะว่าตั้งแต่เราทำสวนมาเราก็ไม่เห็นปากต้นไม้อยู่ตรงไหน ฉะนั้นแสดงว่าปากเขาก็คงอยู่ทุกจุดที่เขาเป็นต้นไม้
อืม ครับ
จริงๆรากอยู่ที่ดินแต่ถามถ้าเราพ่นตกไปแล้วเราให้น้ำมันก็ลงดิน
ก็ลงดิน
ลงดิน
รากก็ลง
ลงดินฉะนั้นพอลงดินปุ๊บจุลินทรีย์ก็จะได้กินของดีๆบ้างเขาก็จะได้เจริญเติบโต
ครับ
แล้วเขาก็จะช่วยเราในการปรุงอาหารด้านล่างขึ้นไปช่วยด้านบนอีกที
อืม อืม
อาจารย์บอกเทคนิคนิดนึงว่าถ้าเราบอกเข้าไปแล้ว ต่างคนต่างเอาไปใช้ผิดวิธีผิดประเภทมันเกิดผลยังไงครับอาจารย์ครับ
อืม
ก็ถ้าจริงๆนะคู่หูผมบอกเลยว่าถ้าผสมเข้มข้นมากจนเกินไปถ้าอากาศร้อน
อืม
วิธีแก้ถ้าพ่นไปแล้วนะครับคือต้องให้น้ำให้เต็มที่น้ำน้อยไม่ได้ครับ
อืม
เพราะอันนี้พอมันเป็นอาหารที่อร่อยแต่ถามว่าขาดน้ำได้ไหมขาดน้ำไม่ได้พอขาดน้ำปุ๊บเริ่มติดคอ มันก็จะเกิดปฏิกิริยากับร่างกาย
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือน้ำต้องเต็มที่
อืม
อากาศร้อนจัดไม่ควรใช้ในอัตราที่สูงจนเกินไปใช้ในอัตราที่เขาให้มานะอัตราส่วนที่ทางบริษัทให้มาจะดีที่สุด
อืม ครับ
แต่ถ้าเราต้องการที่จะเสริมในช่วงชั่วโมงที่ ใกล้จะโตใกล้จะหยุดร่วงหลุดหล่นเนี่ย
ครับ
ใช้ในอัตราที่สูงดี เพราะจะโตเร็วมาก
อืม
นะจะโตเร็วมากเนี่ยอยากให้ดูเนี่ย
โอ้โห
3 วันผ่านมาเนี่ยโตเร็วมาก
ครับ
จากลูกขนาดนี้เนี่ยตอนนี้ลูกขนาดนี้
อืม
อืม
ฉะนั้นมันตอบสนองให้เราได้เห็น เร็วมากระยะ3 วันปีนี้ เกษตรกรที่ทำทุเรียนในอำเภอมะขาม
ครับ
โดยเฉพาะอำเภอมะขามจันทบุรีมีหลายอำเภอนะ
ครับ
ที่โดนลมว่าวคือลมจะแรงมากพอลมแรงปุ๊บ สุดท้ายก็คือ ต้นทุเรียนใบก็จะร่วงเขาก็ต้องรัดใบใหม่ สร้างใบใหม่มาปุ๊บลูกก็จะเริ่มร่วงเพราะ
อ๋อ
เขาไงเขาก็ต้องรักษาต้นเขาเขาไม่เอาลูกแล้วเขาต้อง
เขา
ค่ะ
เอาต้นเขา
กรีดลูกทิ้งเพราะรักษา
ใช่
อืม
ตัวเขาไว้
ใช่รักษาตัวเขาไว้ฉะนั้นตัวเนี้ย
อืม
เราก็ต้องช่วยให้ลูกเขาอยู่ให้ได้แล้วก็ช่วยต้นให้เขาอยู่ให้ได้
อืม
ถ้าเหมือนคนถ้าว่าแม่ไม่ไหวเอาบางทีลูกเอาแคลเซียมแม่ไปหมดแม่ก็ตายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็
ตาย
ถ้าสมมุติเอาลูกไม่ไว้ไม่ได้มันก็เสียเวลาไปอีก1ปี
ใช่ใช่ใช่
นั่นคือผลผลิต
นี่ไง นั่นคือนั่นใช่ค่ะแล้วก็ต้นทุนที่เราลงไปแล้วทั้งปีไงคะอาจารย์
โอ้โห
ปี
เออ
ปีละปีละครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้าปีนี้เราไม่เอาเราไม่ตัดสินใจ
อืม ใช่ค่ะ
ก็หมายถึงว่าปีหน้า
ต้องปีหน้าแล้ว
ปีหน้า
ก็เสียโอกาสไปอีก1ปีใช่ค่ะ
แล้วคิดดูสิครับว่าสูญหายต้นทุนที่มันสูญหายไป
เอาง่ายๆบางทีกู้มาด้วย
อ๋อ
ซื้อปุ๋ยซื้อยานี่ไง
ใช่
เนี่ยปัญหาก็คือต้องกู้เนาะอาจารย์พูดถึงเรื่องต้นทุน
ไปแล้ว ต้นทุน ค่ะ
มันก็ทำให้ผมไปหลายสวนมาผมก็มักจะถามว่าคำว่าลดต้นทุนที่อาจารย์เข้าใจนะหรือว่าพี่น้องเกษตรกรเข้าใจเนี่ย
อืม ให้เห็นภาพชัดเจน
ให้เห็นภาพชัดเจนนิดนึงครับว่ามันลดต้นทุนยังไง
อืม
คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าลดต้นทุนเนี่ยหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยเคยใช้ น้ำตาลทางด่วน
อืม
สมมุตินะ
ครับ
ใช้ฮอร์โมน
ครับ
ใช้ ในกลุ่มฮอร์โมนทุกชนิด
ค่ะ
นะ
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้ใช้ส่วนนี้ก็คือลดไปส่วนหนึ่งละประการที่สองพอใช้อันนี้มาผ่านมาเนี่ยปีนี้พอปีที่สี่ โรคค่อนข้างเบาบางลง
อืม
ลดไหมครับอาจารย์
ลดครับยาฆ่าแมลง สารฆ่าแมลงทั้งหลาย
ใช่
ครับ
และผมตอนนี้ผมก็จะเริ่มใช้ยาฆ่าแมลงในเชิง รักษา
อืม
ไม่ใช้ในเชิงป้องกัน
ค่ะ
บางทีบางครั้ง การที่เราไม่เป็นอะไรเรากิน ยารักษาโรคเข้าไปมากๆเนี่ย
อืม
ครับ
ไม่ใช่เป็นผลดีครับผลเสียต่อตับไตไส้พุงต้นไม้ก็คงไม่แตกต่างจากมนุษย์เท่าไหร่แต่เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
อ่านเขาให้ได้
ครับ
อืม
แต่ถ้าเรามองเขาให้เป็นและอ่านเขาให้ออกเสร็จแล้วเราจะบอกกับตัวเองได้ว่าควรใช้หรือไม่ควรใช้
อืม
อืม
นี่ถือว่าเป็นการลดต้นทุนที่
อ่ะ
เห็นผลชัดที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
อืม
อืม
นะคือสิ่งต่างๆเนี่ย
อืม
จากแต่ก่อนเนี่ยเดือนนึงจะเริ่มใส่ปุ๋ยครั้งใส่ปุ๋ยครั้ง
ครับ
แต่ตั้งแต่ผมใช้อันนี้มา คือปุ๋ยแทบยังเพิ่งใส่ไป2 ครั้ง
อ๋อ
อืม
ตั้งแต่ทำใบมาเหรอคะ
เพราะ ว่ามันก็ตั้งแต่ทำใบมาก็ไม่ได้ใส่เลย
อืม
ก็เสร็จแล้วก็คือผมทำไม่เคยเปิดตาดอก
อืม อืม
แต่ได้แค่คำว่าเปิดตาดอกก็อันนี้เขาน่าจะได้อยู่
ค่ะ
แต่พ่นประจำสิ่งที่สำคัญมันออกดอกไม่หยุด
อืม อา
อ๋อ
มันออกดอกไม่หยุด
ครับอืม
คือไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรเลย
ที่นี่ก็คือสวนอาจารย์ไม่ได้ทำสารไม่ได้ทำสารอ๋อคือธรรมชาติ
ไม่สารครับ ถ้าธรรมชาติครับมาดูได้เลย
อ๋อ
ครับ
นะฉะนั้น
จะกี่รุ่นก็ช่าง
ใช่
อืม
ถ้ารุ่นนี้ติดดีก็เอารุ่นนั้นเอาไว้
อ่า
รุ่นไหนที่น้อยก็สอยทิ้งไป
อา
อ๋อการดูแลง่าย
เพื่อการจัดการง่ายหนึ่งโยงคนตัด
อืม อืม
การให้ปุ๋ยรดน้ำมันง่ายที่สุด
อ่าง่าย
อาจารย์ครับแล้วที่นี่อะ มีคนเข้ามาดูสวนอาจารย์แล้วเข้ามาถามเคล็ดลับเหล่านี้บ้างไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็มาดูแล้วก็ถามแล้วเราก็บอกไปก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็แล้ว
ครับ
อาจารย์บอกหมด
แต่เขา
อืม
ผมบอกหมดครับบอก
อา ค่ะ
ค่ะลูกค้าเข้ามาดูบ่อยค่ะ
นะครับ
ผมก็จะพูดแบบนี้แหละ
ไป
ก็มีลูกค้าที่อยู่ทางห้วยท้อน่ะที่ใช้ก่อนอาจารย์เองนะแต่ก็ยังใช้แบบไม่มั่นใจอะค่ะจน พาเข้ามาดูสวนอาจารย์แล้วแกก็พาแม่เข้ามาดูด้วยอะไรเงี้ยจนเชื่อแล้วก็มั่นใจปีนี้เป็นปีแรกที่เขาใช้ของเราแบบเต็มที่
อืมๆ อืม อืม
อืมอืม
แล้วอย่างปีที่แล้วอาจารย์ก็ใช้แล้วใช่ไหมคะที่ให้
อาจารย์
ใช่ครับ
ผลผลิต
ใช้มาใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ปีที่แล้วดีครับ
ปีที่แล้วค่ะก็คือหนอนเอยอะไรเอยที่ว่าเวลาลูกมันติดกันเบียดกันมันมีปัญหายังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ดี ไม่มีครับไม่มี
เรื่องหนอนค่ะ
คือถามว่า ปีที่แล้วไม่มีหนอนไม่มีปัญหาเรื่องหนอนครับ
อา ค่ะ
ผมอยากถามอาจารย์ว่ามันเห็นผลชัดไหมครับว่ารายได้เราเพิ่มขึ้น
เอานี่ก่อน
อะไร
เพิ่ม
เพิ่มผลผลิตก่อนดีกว่า
เออเพิ่มผลผลิตก่อนเออ
เพิ่มเพิ่ม
เมื่อกี้ลดต้นทุนไปแล้วเอาเพิ่ม
เพิ่มผลผลิตก่อน เออเพิ่มผลผลิต
เพิ่ม
ผลผลิตก่อนดีกว่า
อา
เพิ่ม
ค่ะ
คือพูดจริงๆแล้วก็คือเพิ่มทุกปีหนึ่งที่เพิ่มเนื่องจากว่า สภาพต้นดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
สองต้นที่มีลูกก็ปริมาณมากขึ้น
มากขึ้น อา
ราคาดีด้วย
ค่ะ
เพิ่ม
น้ำหนักต่อลูกนี่เสมอกันไหมครับ
ราคาด้วย
เสมอครับ
เสมอกัน
อืม
เขากี่กิโลครับประมาณ
แล้วเนี่ย
3-4 กิโล
ก็ 3-4 โล5 โล
เป็นอย่างนี้เลย
ครับ
ประมาณนี้เลย
ตกไซซ์อะคะ เยอะไหมคะ?
ตกไซส์ไม่ค่อยเยอะ
อ๋อ
ผมไม่
ก็หมายความว่าเป็นที่ชื่นใจ
ใช่ใช่ใช้ปีแรก
ครับ
กับปีที่แล้วเนี่ยน้ำหนักมากกว่ากันครึ่งกว่า
อืม
มันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆด้วยปริมาณของต้นด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
ค่ะ
นะครับ
อายุด้วยอายุต้นด้วย
อายุด้วยอายุ
อายุ
การ
ต้นด้วย
ต้นด้วย
ใช้ผลิตภัณฑ์ที่สม่ำเสมอ
ใช่ใช่
อายุที่มากขึ้นมันก็จะเก็บลูกได้มาก
ด้วย
ใช่ใช่คือเขาจะ
ขึ้น ได้ อืม
คือแบกน้ำหนักได้
ค่ะ
ก็เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยต้นเนี้ย ถ้าปกติแล้วเนี่ยจะไว้ได้ประมาณสัก60 ลูก
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ย80 ลูกก็ไว้ได้
อืม
มันสามารถแบกน้ำหนักได้แล้วสิ่งที่สำคัญน่ะหลังจากที่เราตัดแล้วเนี่ยต้นไม่โทรม
อืม
อืม
พอต้นไม่โทรมปุ๊บเนี่ยต้นมันก็ฟื้นตัวได้เร็วฟื้นตัวได้เร็วก็ รัด
อืม
พอเขารัดใบอ่อนมาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่สำคัญ การทำสวนทุเรียนชาวสวนดีใจมากที่สุดหลังจากตัดแล้วรัดใบอ่อน
ครับ
อืม
พอรัดใบอ่อนนี่คือแน่นอนละต้นไม่ตายแน่
ค่ะ เพราะบางที่ไม่ได้ใช้มันอาจจะมีการสลัดเนาะ
อืม
ทิ้งใบใช่ไหมคะ
ใช่ใช่บางที
แบบนั้นอะทิ้ง
มันจะโทรมกว่าจะรัดใช้เวลานาน
โทรมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้เวลาที่เขาต้องมีการปรับ
อืม
สภาพในดินอะไรต่างๆอันนี้คือเราไม่ต้องปรับอะไรเลย
อา ก็ คืออาจารย์ก็ใช้ตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าพอเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ผลผลิตเสร็จแล้วอาจารย์ก็ใช้บำรุงต่อไปเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
คือหลังจากเก็บปุ๊บนะพูดง่ายๆเลยผมก็พ่นในหนึ่ง
ครับ
คู่หู
ค่ะ
สอง ยาฆ่าแมลง
ค่ะ
อันนี้คือเป็นไม่เป็นพ่นละยารา
ครับ
อืม
ล้างเขาเรียกว่าล้างทันทีเสร็จแล้วก็จะใช้อันนี้2 ชุด
อืม
ราดโคน
อืม
ครับเพื่อสร้างราก
ค่ะ
อ่อนๆให้เขาใหม่
ค่ะ
แล้วก็ไปบำรุงจุลินทรีย์ให้เขาเกิดใหม่
อา
ให้เขาเกิดมาเขาจะได้ปรุงอาหารให้กระต้นได้อะไรได้ประมาณนี้
อืม
อาจารย์พูดตรงนี้
ครับ
พอบอกว่ามีการราดที่พื้นดิน
มี ค่ะ
ครับ
เพื่อให้จุลินทรีย์ในดินเนี่ยได้ทำงานเขาได้ขยายตัวเพื่อมาเป็นอาหารแก่ต้นทุเรียนเพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่ ครับ
อาจารย์ครับเราได้ใช้ปุ๋ยทางดินหรือปุ๋ยเม็ดทางดินบ้างไหมครับ
ปุ๋ยทางดิน
ก็ใช้ครับ
ครับ
เขาใช้ปุ๋ยทาง
ลดลงขนาดไหนคะ ปุ๋ยทาง
ดินตอนนี้คือที่ใช้อ่ะ ก็ลดลงเยอะ ลดลงเยอะปกติแล้วก็จะใช้เดือนละครั้ง
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็คือเนี่ยผ่านมาประมาณ ตั้งแต่ ตัดทุเรียนจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยใส่4 ครั้ง
อ๋อ 4 ครั้ง
นะแต่ระยะผ่านมาก็ประมาณสัก
คือ 1 ฤดูกาล
ใช่
ก็คือน่าจะประมาณเกือบปีแล้วเนาะ
ประมาณสัก
ประมาณละ
จะชนปีแล้วครับ
จะชนปี
และที่อาจารย์ใช้นั่นเป็นปุ๋ยทางดิน ผลิตภัณฑ์เพิ่มใหม่ของเราหรือเปล่าครับ
ก็
หญิงเกษตรนะครับ
หญิงเกษตรตอนนี้กำลังเริ่มเอามาใช้ปีนี้เอง
ค่ะ
อ๋อ
นะครับเพิ่งมาใช้ปีนี้พอมันเพิ่งมาใช้ปีนี้ กับไม้ที่เป็นลูกผมขออนุญาตพูดตรงๆนะ
ค่ะ
ครับผม
ผมเป็นคนที่พูดนี่ไม่เป็น
ได้ค่ะเอาตรงเลย
ตอนนี้คือยังไม่ได้ใช้
ค่ะ
คือใช้กับต้นเล็ก
ค่ะ
ต้นเล็กผมใช้แล้วเนี่ยต้นไม้มันจะตอบโจทย์ได้
ต้นนั้นนะฮะ
ใช่
อืม
คือมันรัดแล้วเนี่ยคือหนึ่งมันเขียวนาน
ค่ะ
มันเขียวทนและสิ่งที่สำคัญอ่ะใบเขาเนี่ยรัดแล้วเขาก็จะมีเหมือนประมาณว่าจะแตกต่อตามมาเรื่อย
อ๋อ
อ๋อ
เขาเรียกว่าต่ออ่อนมาเรื่อยๆ
ตออ่อนค่ะ
ต่อยอดเลย
ต่อยอดมาเรื่อยๆมันก็ทำให้เราเนี่ย ใส่ไปครั้งแรก ยังไม่ได้ตอบรับอะไรมากมายแต่พอใส่ไปครั้งที่สองมันฟื้น
ค่ะ ค่ะ
ดูข้างหลังครับจากเหลืองจะตายแล้วเนี่ยคู่เนี้ย
อา
ไอ้ต้นคู่นั่นนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับ แต่ผมตัดครึ่งต้นไปแล้วเนี่ยพอใส่ปุ๊บมันเริ่มแตกมันเริ่มรัด
อืม
พอมันรัดมาปุ๊บพอใส่ไปครั้งที่สองมันตอบสนองเลย ครั้งแรกที่เราใส่ไปปุ๊บเนี่ยผมพูดกันตรงๆนะยังไม่พึงพอใจสำหรับผม
ค่ะ
พอใส่ไปครั้งที่สองปุ๊บมันเริ่มตอบสนองมา
อืม
ผมก็เลยสั่งเลย
ก็จากที่อาจารย์เล่ามาเมื่อกี้ทั้งหมดอะนะคะ4
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็บ่งบอกถึงความประทับใจนะคะแล้วก็ดูแล้วก็คือความรู้จริงของอาจารย์ด้วยที่จับผิดเนี่ยที่ชอบมากก็ที่อาจารย์จับผิดนะคะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ค่ะอยากให้อาจารย์ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรช่วยให้ความมั่นใจนิดนึงค่ะว่า คู่หูมหัศจรรย์ของเราเนี่ยมันดียังไงค่ะ
ครับ จริงๆจะบอกว่าจะผิดก็เดี๋ยวจะแรงไปเนาะ
ครับ
ก็ไปอ่านว่าผมเป็นคนที่ชอบสังเกต
ค่ะ
และชอบเก็บเอาไปคิด แต่สิ่งที่สำคัญน่ะการที่คิดและการที่เราสังเกตเนี่ย จึงมั่นใจว่าคู่หูเนี่ย สามารถใช้ได้ครับและลดต้นทุนในระยะยาว ในปีแรกเนี่ยท่านต้องทำใจให้ได้นิดนึง ถ้าท่านใจสู้แข็งใจที่จะใช้ แล้วปีต่อๆไป นะท่านจะค่อยๆลดในสิ่งที่เราจะใช้แม้กระทั่งเคมีแม้กระทั่งคู่หูมันจะค่อยๆลดไปโดยปริมาณและต้นไม้สิ่งที่ได้มาคือต้นไม้มันจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้คือผมให้ความการันตีว่า
ค่ะ
ใช้ได้และดีด้วยครับ
โอ้โห
ค่ะ
ดีมากๆครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ในฐานะผู้ที่ไปแนะนำ ชาวสวนพี่น้องเกษตรกรพูดง่ายๆว่าทั่วประเทศเลยที่เดินทางไป มีอะไรอยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรครับ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ที่พาเข้ามาที่สวนอาจารย์นะคะ ก็คืออาจารย์เป็นแบบอย่างที่ใช้คู่หูแล้วแบบสังเกตในทุกช่วงเวลาที่ในการใช้นะคะ ซึ่งในละแวกนี้นะคะ ในบ้านท่าหลวงเนี่ยไม่ได้มีแค่อาจารย์นะคะ ที่ใช้ก็คือในละแวกนี้ใช้กันอีกหลายหลายบ้านเลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ผลดีด้วย แต่สวนอาจารย์เนี่ยก็คือเป็นสวนที่เราใช้เป็นตัวอย่างแบบอย่างสำหรับลูกค้าที่กล้าๆกลัวๆยังไม่มั่นใจอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะพาเข้ามาที่นี่ แล้วทุกคนก็จะได้รับความมั่นใจกลับไป แล้วก็ไปใช้คู่หูได้แบบ 100% อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนในลูกค้าที่ยังไม่มั่นใจนะคะ อยากจะให้ดูคลิปแล้วก็มีอะไรก็ปรึกษาโทรคุยเราลงสนามจริง เราลงสวนจริง แล้วคู่หูก็เป็นตัวที่สำคัญต้นไม้นะคะ ยืนยันได้ดีที่สุดว่าใช้คู่หูแล้วดียังไง
อืมก็คือต้นไม้ไม่โกหก
ไม่โกหก
ใช่ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ต้นไม้ก็ไม่โกหกครับและคู่หูก็ไม่เคยหลอกลวงใครเพราะนี่มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและหญิงเกษตรครับจะเดินทางไปดู
ค่ะ
ของงานที่เรียกกันว่าคู่หูมหัศจรรย์เป็นอย่างไรจะไปทั่วประเทศครับเพื่อจะมาบอกพี่น้องเกษตรกรว่าเรามาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตที่สำคัญครับท่านสามารถหยิบเงินล้านได้ไม่ยากนักวันนี้เราทั้งสี่ขออนุญาตลาพี่น้องเกษตรกรไปก่อนคราวหน้าไปเจอกันที่สวนไหนตามกันมาครับวันนี้สวัสดีลาครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวิลด์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลด
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้